I feel so alive. I got a fresh cut in the denims, all these sexy jeans in my section, and if a nigga wanna run up, boy get done up by the contestant. Damn, slide into your D Ms in the P M.
ครับผมเลยเลยก็ต้องกราบสวัสดีวันรถไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับผมวันนี้เข้ามาอยู่ผม Harry Channel กันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในค่าย พี จี ผมวันนี้ขอมาลุย Cocktail Night กันหน่อยละกันครับผมเออมาหลังจากที่ห่างหายกันไปนานคุณผู้ชมเออมาวันนี้ก็จัดให้หน่อยละกันครับผมมาสำหรับคนที่ขอเกมนี้มาก็มาครับผมผมจัดให้แล้วนะ ไปคุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมก็ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่แนะนำให้ทำตามผมรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อจัดไปครับผมเปิดแรก ลุยฮะผมก็สไตล์อย่างนี้เลยคุณผู้ชมไม่ต้องปงต้องปั่นอะไรให้เสียเวลาคุณผู้ชมมาได้แล้วหวดเลยครับผมเออถ้าเกมไหนได้แบบ จัด feature ได้เลยผมก็จัดเลยนะไม่รอนะเออผมก็สไตล์นี้อยู่แล้วคุณผู้ชมวัดสุดครับผม ร่วงเป็นร่วงฮะมาวายมาอย่างนี้สวยฮะไปครับผม ไหลหน่อยแก้วโอ้โหแก้วไปไหนหมดวันนี้ ไปฮะลุยกันต่อคุณผู้ชม เรื่อยๆครับผมของแบบนี้เอออะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ สวยฮะมาครับผม อีกสิบรอบคุณผู้ชมโอ้โหขนาดนี้ก็มาครึ่งนึงแล้วนะเออแค่นี้ก็มาครึ่งนึงแล้วนะเอาดิสวยฮะไหลไป แจ๋วแจ๋วจัดไปครับผมอะยาวไปดิอะยาวไปดิยังไงฮะสวยมา จังวันนี้แล้วคุณผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยครับผมหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวโอ้โหช็อตนี้ เอ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยวันนี้เหมือนจะมาดีนะคุณผู้ชมเหมือนจะมาดีเฮ้ยเฮ้ยแล้วแก้วไม่ได้หรอเมื่อกี้ อะไรคำนี้อ่ะ เฮ้ยผิดสูตรเปล่า <laughs> ว่าซานสวยฮะไปคุณผู้ชมลุย ไหลหน่อยโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหช็อตนี้ครับผมหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย โอ้โหไม้เดียวก็เฟี้ยวได้ครับผม ก็บอกแล้วไงไม้เดียวก็เฟี้ยวได้เออ เรียบร้อยหวานเจี๊ยบผมมาคุณผู้ชม โหให้ได้งี้ดิวะ ไปผมหวดหนักเลยละกันคุณผู้ชมเอ้ยมาหรือเปล่าอุ้ยเอ้าแล้วมาคุณผู้ชมเฮ้ยฮัลโหล ได้ไงครับเนี่ยโอ้โหแล้วดูเบ็ดคุณผู้ชมหวานเจี๊ยบ ไปฮะลุย ลุยแบบเฟี้ยวๆแบบนี้ลุยแบบเฟี้ยวๆสวยยังไงคุณผู้ชมยังไงไปชึบโอ้โห เรียบร้อยครับผม เฮ้ยเฟี้ยวจัดคุณผู้ชมเฟี้ยวจัดบอกเลย เขาบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดไปฮะ ยังไงเอ้ยชึบ เออสวย เอาหน่อยคุณผู้ชมเอาหน่อยเอาดิเอาดิ โอ้โหเหลือจะเชื่อฮะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเกลือจัดเลยหลังๆมาเกลือจัดเลยแต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมถือว่า ก็ถือว่าโอเคครับผมโอ้โหเราปฟุกปั่นเข้าด้วยนะ scatter ฮัลโหล โอ้โหแล้วดูตอน bet สองร้อยคุณผู้ชมหวานเจี๊ยบฮะ เรียบร้อยผมแบบนี้ไม่ต้องไปต่อเลยคุณผู้ชมง่ายๆครับผมหนีหนีได้หนี พอดีกว่าเราก็เดี๋ยวผมก็ไปดูเกมใหม่เล่นดีกว่าคุณผู้ชมว่ามีเกมอะไรเล่นบ้างเนาะ ก็เอาเป็นว่าใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายหวานเจี๊ยบ